เราคิดว่าประเด็นสุขภาพจิตเป็นประเด็นทางสุขภาพอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะครับอย่างแรกก็คือรู้สึกว่าคนยังตระหนักเรื่องสุขภาพจิตน้อยอยู่
ประเด็นสุขภาพจิตคือประเด็นที่เป็นองค์ประกอบสำคัญในการใช้ชีวิตของพวกเราทุกคน ในการทำงานเชิงพื้นที่เนี่ยแผนการสร้างเสริมสุขภาพจิตเป็นเหมือนกับ ก้างปลาเป็นเหมือนกับกระดูกสันหลังที่ชุมชนเนี่ยครับ สามารถที่จะสนับสนุนประเด็นการดูแลส่งเสริมจิตใจให้ชุมชนเป็นสุขได้
พอพูดถึงว่าเมื่อกี้ที่เราพูดว่าจะให้ท้องถิ่นเป็นเจ้าภาพในการขับเคลื่อนใช่ไหมครับเราก็ต้องเลือกว่าเอ๊ะเราจะมีตัวอย่างตัวอย่างการ ส่งเสริมป้องกันปัญหาสุขภาพจิตในพื้นที่ได้อย่างไรแล้วก็เลือกมาสักสิบพื้นที่นะครับโดยเกณฑ์เบื้องต้นเราก็ดูว่า เป็นกลุ่มพื้นที่ที่มีการทำงานเรื่องกับการพัฒนาคุณภาพชีวิต นะครับหรือการทำงานกับส่งเสริม สุขภาพจิตเบื้องต้นอยู่แล้วนะครับผมเพื่อที่จะสามารถที่จะ สื่อสารแล้วก็ทำกิจกรรมได้ในเวลาสั้นๆนะครับผมแล้วก็รณรงค์กันได้ครับ
การใช้โมเดลบวรหรือจริงๆมันคือองค์ประกอบพื้นฐานในการใช้ชีวิตของพวกเราบ้านบ้านพูดถึงคนที่อยู่ในบ้านที่ต้องช่วยดูแลจิตใจกันเราพูดถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่สามารถที่จะเอื้อสภาพแวดล้อมให้ชุมชนปลอดภัยวัดสสสไม่ได้หมายความถึงวัดในมิติของพุทธศาสนาอย่างเดียวตัววัดเนี่ยครับในเชิงศาสนาอื่นๆเนี่ยเป็นคล้ายๆกับที่พึ่งทางใจ ตัวที่สามตัวราชการนี้เป็นกลไกหลักนะ ในการให้บริการพื้นฐานหน้าที่ของของรัฐเนี่ยรัฐไทยเนี่ยต้องสนับสนุนให้เกิดบริการปฐมภูมิ
จากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยทำให้เราได้รับผลกระทบทางด้านจิตใจกันเยอะนะครับในทุกกลุ่มวัยไม่ว่าจะเป็นภาวะซึมเศร้าหรือว่าความวิตกกังวลในสุขภาพร่างกายของตัวเองนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้มันเป็นปัญหาหลายกลุ่มวัยที่เราต้องร่วมกันแก้ไข
ทีนี้ทางชุมชนโดย ผมในฐานะที่เป็นผู้นำชุมชนเป็นกำนัน ก็หาแนวคิดร่วมกับทางรพสต ก็มี หัวหน้า รพสตแล้วก็ทางวัดได้ร่วมไม้ร่วมมือ จะหาแนวทางในการแก้ไข โรคปัญหาซึมเศร้าที่เกิดกับในชุมชนเราเนี่ยยังไงสรุปว่าเราต้องเข้าไปเยี่ยมเยียน ชาวบ้านที่อยู่ตามลำพังเนี่ยเสร็จแล้วก็เราก็ไปเยี่ยมเยียนโดยนำ ข้าวสารอาหารแห้งไปเยี่ยมบ้างเข้าไปพูดคุยบ้างทำให้มีให้แกมีแบบผ่อนคลายมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น
คำว่าบวรเราจะทำงานกันเป็นทีมเราจะแบ่งงานกันทำ นี่นี่คือการแก้ปัญหาใช้วิสัยธรรมนำหน้าวิสัยทัศน์นะหลังจากที่เราทำงานร่วมกันเนี่ยมันก็สามารถแก้ปัญหาได้ มันรวดเร็วฝ่า
ที่เราดำเนินงานแก้ไขปัญหาตั้งแต่ปี หกสี่ หกห้า มาเนี่ยนะเราใช้ภาคีเครือข่ายบวรเพราะว่าบ้าน ดูแลส่วนของชุมชนวัดดูแลส่วนของทรัพยากรต่างๆที่จะสนับสนุน support การทำงานได้และก็หน่วยภาครัฐราชการเนี่ยมีงบประมาณที่สนับสนุนจากกองทุนต่างๆ
ผลการดำเนินงานของสิบพื้นที่เนี่ยก็ตอกย้ำว่าบวรมีความสำคัญนะแต่เพียงแต่ว่าบวรเนี่ยแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เท่ากันนะครับแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็จะไปจบที่ว่ามาทำงานร่วมกันอย่างไร
โรงพยาบาลศรีธัญญาเองเป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่งของกรมสุขภาพจิตนะคะในการดูแลผู้ป่วยจิตเวชค่ะในโครงการนี้ก็จะเป็นภารกิจพิเศษอย่างหนึ่งค่ะในการที่จะเข้าไปดูแลผู้ที่ยังไม่ป่วยค่ะแล้วก็ผู้ที่ป่วยแล้วที่กลับจากโรงพยาบาลนะคะเพื่อที่จะให้เขากลับไปดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีปกติสุขค่ะ โดยที่เราส่งคนไข้นะคะหรือว่าไปค้นหาคนไข้ในพื้นที่แล้วหรือว่าผู้ที่มีปัญหาสุขภาพจิตในพื้นที่ เราไม่ได้ใส่ชุดหมออย่างเงี้ยค่ะไปเราจะมีตัวแทนค่ะแล้วก็จะใช้อาสาสมัครสาธารณสุขค่ะแล้วก็ศรีธัญญาเองก็จะเข้าไปอบรมนะคะเปลี่ยนอสมมีการติดอาวุธให้ จากอสมก็จะกลายเป็นนสชขึ้นมานะคะเพื่อที่จะเข้าไปสื่อสารให้กับคนที่มีปัญหาสุขภาพจิตเองเข้าใจว่าตัวเองเนี่ย มีภาวะสุขภาพจิตเป็นอย่างไรบ้าง
ในแง่ของพี่เนี่ยเรื่องการให้กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เหมือนพี่น้องอะค่ะเวลาเวลานสชอสชไปเยี่ยมคือเหมือนญาติมาเยี่ยมผู้ใหญ่ เหมือนน้องมาเยี่ยมพี่ เหมือนลูกมาเยี่ยมพ่อแม่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเราก็เราจะเริ่มนั่นให้ขวัญและกำลังใจว่าเอ้ยอยู่ด้วยกันเธอไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวนะมีเราถ้ามีอะไรโทรหาเรา นี่ก็คือเป็นตัวที่ทั้งส่งเสริมและป้องกัน
หมอต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ค่ะในบทบาทของคุณหมอเองแล้วก็คุณพยาบาลเองไม่ได้มีหน้าที่ในการที่จะเข้าไปในชุมชนเพื่อที่จะเอาตัวของคนไข้มาในในส่วนของ ตำรวจเองมีหน้าที่โดยตรงค่ะในการที่จะรักษาความปลอดภัยให้กับในพื้นที่ในการที่จะนำส่งคนไข้ที่มีก้าวร้าวรุนแรงเหล่านี้ค่ะมาถึงโรงพยาบาลได้
คือทางทางญาติเนี่ยเขาจะนึกถึงตำรวจก่อนเป็นอันดับแรก <laughs> นะครับ เขาจะโทรแจ้งตำรวจก่อนเนื่องจากเขาจะเชื่อว่าตำรวจต้องจัดการได้นะครับ
ประโยชน์มันมีก็คือทุกฝ่าย สามารถเข้ามาช่วยได้กันหมดทุกฝ่ายไม่ว่าพัฒนาสังคมไม่ว่าจะเป็นหมอเป็นพยาบาลฝ่ายตำรวจก็อาจจะเป็นเบื้องต้นที่จะต้องเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ได้ เมื่อนำผู้ป่วยไปนะฮะสู่การบำบัดรักษา
ถ้ามอง Quick Win ตัวโครงการนี้ครับสิ่งที่อยากเห็นคือจะทำยังไงให้สิบโมเดลเหล่านี้จริงมันสามารถที่จะถูกพูดคุยถูกนำเสนอในวงวิชาการถูกนำเสนอในภาคนโยบายเพื่อให้เห็นว่าจริงๆงานสุขภาพจิตไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์ถ้ามองถึงระยะกลางเนี่ยตัวการกระจายอำนาจเนี่ยมันทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยสามารถมี ศักยภาพในการดูแลสุขภาพจิต เพิ่มความสุขให้ชุมชนได้ผ่านตัวโมเดลเหล่านี้ครับจริงสสสมองไปถึงโมเดลบวรว่ามันจะช่วยให้การมีส่วนร่วมของทั้งบ้านทั้งวัดในศาสนาต่างๆโรงเรียนโรงพยาบาลเนี่ยมาทำงานร่วมกัน มาเกาะเกี่ยวมาสอดประสานแล้วเราจะได้งานวิชาการได้องค์ความรู้ใหม่ๆที่พร้อมใช้เรามองระยะยาวคือ ชุมชนมีสุขภาพที่ดีชุมชนมีมาตรการดูแลตัวเองได้แล้วความยั่งยืนในการทำงานเพื่อที่จะดูแลสุขภาพจิตชุมชนเนี่ยมันถูกรันโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมันถูกรันโดยบ้านวัดโรงเรียนซึ่งมีซึ่งมีนโยบายของตัวเองที่จะสนับสนุนให้ชุมชนเนี่ยใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพจิตที่ดีได้